จังหวัดสุพรรณบุรี และราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหา
ภัยในพื้นที่ ดังนี้ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม
ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนายอำเภอศรีประจันต์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับมอบหมายจากมูลนิธิเกี่ยวข้องในการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่มีความห่วงใยราษฎรที่ประสบอัคคีภัย จึงให้มูลนิธิ
และขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายสัตย์ปฏิญาณที่จะ
เคารพครับ
นะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีได้ประสานไปยังมูลนิธิต่างๆนะครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย เรียนเชิญท่านนายก เหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ที่สองเชิญต่อไปเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับ
ตอนนี้ แค่คนเดียวก็สามคนตกลง มันมีหน่วยทหารประจำอำเภอ มีแต่ภารกิจตอนนี้
ด้านอาหารนะครับอาหาร บางท่านก็มากันตั้งแต่เช้า นะครับหลายหน่วยงาน